โจซีได้เวลาอาบน้ำแล้วนะลูกเอ้ย ก็หนูไม่อยากจะอาบน้ำนี่คะ แต่ว่ามีของเล่นที่โดนน้ำได้ด้วยนะ มาไหมมาเล่นลูกบอลกันเถอะลูกเอ้ยแถมยังยิงเป็ดก็ได้ด้วยนะน่าเบื่อ ในห้องน้ำน่ะสนุกมากๆเลยนะ สมมติว่ามันเป็นสวนน้ำสิลูก ไม่เอาค่ะหนูอยากจะอยู่คนเดียว อืม เราจะทำยังไงกันดีคะคุณ ผมมีแผนการแล้วครับ อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ เยี่ยมมากเลยครับงั้นเรามาเตรียมตัวกันเถอะเนอะชุดหมีหมวกนิรภัย สีทาหน้าแล้วก็อุปกรณ์อุปกรณ์ มีเสื้อคลุม ผ้าขนหนู แผ่นบำรุงใต้ตา สบู่ตีฟอง แล้วคุณจะไปไหนคะเนี่ยก็ไปที่เขตก่อสร้างในห้องน้ำยังไงล่ะครับอ๋อล่ะคะอ่ะงั้นฉันไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ <laughs> มีรายการอะไรใหม่ๆบ้างนะ บลูทคุณนี่ระวังหน่อยสิคะเออขอโทษทีครับที่รักครับขอโทษ โอ้คุกกี้เหรอขอผมสักชิ้นสองชิ้นเด้ออุ้ยทำบ้าอะไรของคุณคะเนี่ย ตัดท่อนไม้นี่ออกสักหน่อยดีกว่า เอ้าพังหรือยังไงกันล่ะเนี่ย ว้านี่เป็นฝีมือของใคร ที่รักครับผมกำลังเลื่อยไม้อยู่บ่เห็นติอ้าวก็เอาไว้เลื่อยที่หลังสิคะคุณ วางไม้เอาไว้ตรงนี้ก่อนเครื่องมือก็เอาไว้ตรงนี้งั้นเลื่อยอันนี้ออกนิดหน่อย และอันนี้มันจะต้องสั้นลงนะ เออบันได แล้วก็เพิ่มบันไดอีกทั้งสวยงามแล้วก็แข็งแรงสุดๆวางที่นอนกับผ้าห่ม ว้าวเจ๋งเป้งไปเลย เอาผ้าม่านมาทำเป็นใบเรือหน่อยดีกว่า ปลาหมึกน้อยแกเป็นกัปตันเรือแล้วนะ โอ้ รูทขาคุณนี่ว้าวสุดยอดเลยค่ะแต่ว่ายังขาดอะไรไปบางอย่างนะคะเนี่ย งั้นฉันจะเปลี่ยนผ้าเช็ดตัวนี้ให้เป็นพรมอ่อนนุ่มกันแล้วกันเนาะ ว้าวไอเดียดีมากเลยครับที่รัก <laughs> รุทขาดูนี่สิคะเราเอาสติกเกอร์ลายสัตว์ทะเลมาตกแต่งผนังกันดีกว่าเนาะคุณคิดว่าไง แต่ว่ายังไม่จบแค่นี้นะคะ จะต้องมีไฟ แอล อี ดี ด้วย แล้วก็มีเรือเพื่อสร้างบรรยากาศให้ดูสดใส งั้นวางพวงมาลัยเอาไว้ตรงนี้ ว้าว อ่างอาบน้ำกลายเป็นเรือโจรสลัดแล้วอ่ะ งั้นก็เทียบฝั่งได้เลยจ้า ปฏิโทอะไรกันล่ะเนี่ย ราชาเงือกมาเองเลยเหรอ ง่ายจ้าแม่นางคนสวย ทอดสมอเลยสิ รออะไรอยู่เล่า เย้ จับได้แล้ว ที่รักครับ ที่รัก คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย ลองดูซิว่าผมมีกี่นิ้ว รุดขาความฝันของฉันน่ะสุดยอดมากเลยค่ะ อ๋อเหนื่อยชะมัดเลย จะต้องกินแล้วก็เงียบสักหน่อยดีกว่า รูทฉันขอแครกเกอร์ถุงนี้นะคะ แต่ผมก็หิวเหมือนกันนะครับ อืม โอ้ย คุณชอบไหมคะ นี่คือหมอนน้ำยังไงเล่า ทั้งนุ่มนิ่มแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะ งั้นเอาไปวางรวมกับหมอนใบอื่นๆก็แล้วกันเนาะ ว้าว สวยที่สุด ดูสิคะว่าฉันเจอเจออะไร สมุดระบายสี ผมมีปากกา marker ด้วยนะครับ หืม คุณไม่เข้าใจค่ะ เราจะระบายสีอ่างอาบน้ำนี่ก็ต่างหากแล้ว นี่นี่ลอกตามรูปพวกนี้นะคะ ทีนี้ห้องน้ำก็จะกลายเป็นสมุดระบายสีขนาดใหญ่แล้ว อุ้ยเราสองคนนี่เจ๋งสุดๆเลยเนาะ สไลเดอร์ของเราก็เสร็จเรียบร้อยละ ติดแน่นแถมยังแข็งแรงดีสุดๆ ต่อไปก็ทดสอบแรงกระแทกกันหน่อย อย่าทำให้พ่อผิดหวังนะเจ้าน้องเต่า ลื่นลงสไลเดอร์ให้ดูหน่อยสิเร็วๆ เดี๋ยวพ่อจะถ่ายคลิป แล้วเอาไปโพสต์ลง YouTube โอ้ย ชักช้าอะไรอยู่เนี่ยฮะ เอ้ย ช้าเป็นเต่าเลยนะเราเนี่ย เอาล่ะ ลงมือเลยดีกว่า แปะแผ่นแว็กลงบนขา หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย เสียนเต็มมือเลย ขี่ไอ้เจ้าไม้บ้า อ่ะๆนึกอะไรดีๆออกละ ติดลงไป หนึ่ง สอง สาม นี่แน่ ว้าวว้าวไม่มีเสี้ยนแล้ว บลูดอยู่ที่ไหนกันนะ เอ้าเขาลืมชุดหมีเอาไว้นี่นะ เอ้าไซส์นี้ฉันใส่ได้นี่ว้าวแถมยังเหมาะเหม็งกับฉันดีแฮะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยหมวกนิรภัยก็อยู่ที่นี่ด้วยหรือ อ่าฉันคือบลูดฉันฉลาดกว่าใคร โฟมโกนหนวดนี่เหมือนเคราดีจังเลยแฮะ อ้าว้าวเครื่องไม้เครื่องมือ ว้าว ฉันคือบลูด ฉันเป็นคนเดียวที่ใช้เครื่องมือนี้ได้ สายแมนทาเดี๋ยวค้อนก็พังเอาหรอกมามาเอามาให้ผม <laughs> คุณมีเคราด้วยเหรอ คุณนี่ติ๊งตองจริงๆเลยนะครับ เปิดตาได้เลยจ้าลูกรักสบาย เดี๋ยวหนูกลับมานะคะ เอ้าแล้วจะไปไหนนะลูกฮะหรือว่าลูกจะไม่ชอบที่เราทำกันล่ะคะคุณ หนูไปเอาของเล่นมาค่ะ หนูจะเอามาวางแทนที่แชมพูพวกนี้ค่ะ เยี่ยมที่สุดเลย บ๊ายบายนะคะพ่อขาแม่ขา หนูอาบน้ำเองได้ค่ะไม่ต้องห่วง โอ้ยโฟมกลิ่นหอมกลุ่นดีจัง โจมตีด้วยน้ำ ระบายสีสัตว์ทะเลด้วยดีกว่า โอ้ยไม่อยากจะออกไปจากที่นี่เลย ว้าวแล้วอะไรกันล่ะเนี่ย หมอนน้ำหรอ เอ๊ะลูกของเราทำอะไรอยู่นะก๊อกก๊อกโจซี่ครับออกมาได้หรือยังเนี่ยลูกฮะยังไม่ออกไปค่ะพ่อ เย้เราทำสำเร็จ อ๋อประแจนี้ก็ใช้ได้โอ้ให้มันได้อย่างนี้สิเหงื่อแตกพากๆเลยทำไมท่าช่วยผมหน่อยสิครับค่ะค่ะได้เลยค่ะที่รักโอ้ยเหงื่อผมหยดติ้งติ้งเลยเนี่ยซาแมนทาเอ้ย โอ้ยผมไม่ไหวแล้วนะครับ ซาแมนทาเออเออเออที่รักขา คุณเผลอไปเปิดน้ำเข้านะคะอ๋อเหรอครับ <laughs> บรูซขานี่มันอะไรกันคะเนี่ย ทำไมตู้เสื้อผ้าถึงไปอยู่ตรงนั้นได้ล่ะคะก็ผมจะต้องใช้มันนี่ครับ อ๋อเหรอคะฉันก็ใช้ได้เหมือนกันนี่นาใช่ปะ แล้วเสื้อคลุมตัวนี้มันออกมาอยู่นอกตู้ได้ยังไงกันล่ะเนี่ย โอ้ยปั๊ดทำให้เท้าเข้าของมาวางเต็มไปหมดอีกแล้ว